วางตัวอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับในเรื่องของการวางตัวนะครับในธุรกิจเครือข่าย นะครับ ว่าจริงๆแล้วเราควร วางตัวกัน ยังไงนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่าย จริงๆแล้วในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ มีคนอยู่ 3 กลุ่มด้วยกัน นะครับ กลุ่มแรกเนี่ยก็คือคนที่บริโภคสินค้า อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มคนที่เขากำลังพัฒนาตัวเองนะครับ ก็คือคนที่อยู่ในระบบนะครับ ก็คืออาจจะมาเรียนเรื่อง Product มาเรียนเรื่องแผนธุรกิจ มาเรียนเรื่องการสปอนเซอร์ มาเรียนเรื่องการตอบข้อโต้แย้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือกลุ่มคนที่กำลังพัฒนาตัวเองนะครับ ขึ้นไปสู่อีกกลุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่ามีความร่ำรวยในธุรกิจนี้นะครับ ก็คือ กลุ่มคนที่เรียกว่ากลุ่มผู้นำ เพราะฉะนั้นนะครับทำไมเราถึง ไม่วางตัวเป็นผู้นำล่ะนะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้นำเนี่ยคือกลุ่มที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะอยู่ในกลุ่มของผู้บริโภคนะครับ หรือว่าการพัฒนาตัวเอง นานเกินไปนะครับ คือใครที่อยู่ในกลุ่มที่พัฒนาตัวเองอยู่เนี่ยควรที่จะ พัฒนาตัวเองนะครับ หรือว่าเรียนรู้ในธุรกิจเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่ง ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่า 10 Napkin Presentation หรือว่าการนำเสนอบนกระดาษเช็ดปากนะครับ ทั้ง 10 บท นะครับ หรือว่าลองไป search ดูนะฮะ บางครั้งก็จะเขียนว่าการนำเสนอ 45 วินาทีนะครับ ซึ่งมีขายในร้าน ขายหนังสือชั้นนำทั่วไป นะครับ คืออ่านเล่มนี้เล่มเดียวนะครับ คุณจะเข้าใจการทำธุรกิจเครือข่ายเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายคืออะไรนะครับ สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำแล้วควรเริ่มต้น ยังไงนะครับ แล้วก็การบริหารองค์กรให้มีองค์กรขนาดใหญ่ ทำยังไงการจัดประชุม นะครับ อะไรควรทำไม่ควรทำนะครับ มันมีบอกไว้ในหนังสือทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนรู้ให้เร็วที่สุดเนี่ยผมแนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับ เราจะเรียนรู้แบบเราจะกลายเป็นปรมาจารย์นะครับ ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> การวางตัวเป็นผู้นำเนี่ยก็คือนะครับ การวางตัวคือรับผิดชอบคนที่เราสปอนเซอร์มานะครับ ตั้งแต่คนแรกเลยนะครับว่าเราเนี่ยต้องรับผิดชอบเขาแล้วก็สอนเขาว่าในการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยควรเริ่มต้นจากอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าสปอนเซอร์มาแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้สนใจนะครับ พาเขานะครับ บอกเขาว่าเอ้ยเดี๋ยวไปเข้าระบบเข้าเรียนอะไรแบบนี้ นะครับ โดยที่เราไม่ <coughs> ได้ดูแลเขาไม่ได้พาเขาไปสปอนเซอร์คนอื่น ไม่ได้สอนเขาในเรื่องที่เขาควร จะรู้นะครับ ในธุรกิจเครือข่าย อาจจะมีการประชุมบ้างกลุ่มย่อยบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้นำต้องรับผิดชอบนะครับ นอกจากเรื่องนี้นะครับ อีกเรื่องนึงที่ผู้นำเขาทำกันก็คือว่าการสอน นะครับการสอนซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเรียนรู้ได้นะครับจริงๆแล้วสอนเนี่ยมันไม่ได้ดูเป็นทางการอะไรขนาดนั้นนะครับเราอาจจะทำธุรกิจกับเพื่อนแค่กลุ่มหนึ่งนะครับอาจจะเริ่มต้นจาก2คน3คนก่อนเนี่ยนะครับการสอนก็คือว่าการ หยิบเรื่องนะครับที่เราไปรับรู้มาเนี่ยนะครับแล้วเราเอามาบอกเล่าให้กับเพื่อนเราฟังว่าสิ่งที่ควรทำนะครับวิธีการที่ทำเนี่ยมีอะไรบ้าง1 2 3นะครับเราก็คุยกันในกลุ่มเพื่อนนะครับอาจจะนัดกันเจอกันที่ร้านอาหารหรือเจอกันที่ร้านกาแฟนะครับอาจจะไม่ต้องไปเจอกันที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะครับเราก็ถ่ายทอดเหมือนเล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้เพื่อนฟังอันนี้มันก็เป็นการสอนแบบนึงแล้วก็เป็นการรับผิดชอบองค์กรแบบนึงแล้วก็เพื่อนเราเนี่ย นะครับก็ จะมีความเชื่อถือในตัวเราด้วยนะครับเพราะว่าธุรกิจเนี่ยความเชื่อถือก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝากไว้นะครับใครที่ทำธุรกิจอยู่นะครับก็ให้ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็มาเป็นผู้นำได้แล้วนะครับก็คือเริ่มรับผิดชอบนะครับองค์กรเริ่มรับผิดชอบธุรกิจตัวเองเรียนรู้ให้เร็วนะครับแล้วก็ออกมาบอกเล่ากับองค์กรของเรานะครับในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับธุรกิจนะครับว่า1 2 3ควรทำอะไรบ้างแล้วเราก็จะมีคนที่เดินตามเราแน่นอนนะครับในธุรกิจนี้ โอเคนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะใครที่สนใจนะครับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับวิชาการดึงดูดผู้มุ่งหวังนะครับทางออนไลน์นะครับให้มาขอสมัครทำธุรกิจกับท่านเอง นะครับก็สามารถคลิกนะครับที่ Line แอดที่ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะส่งวิดีโอให้นะครับโอเคนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ